สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมปุ้ย SamakLens นะครับและนี่คือฟินไปดินะครับครั้งนี้ก็เป็น EP 16 แล้วก็สำหรับทริปนี้เนี่ยจุดหมายปลายทางผมอยู่ที่ FINN Camp จังหวัดสระบุรีนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นทริปที่ระยะสั้นนะก็จริงๆเนี่ยเราออกจากบ้านมาเนี่ยช่วงตั้งแต่ประมาณ9โมงเช้าแล้วนะครับก็ออกมาจากห้วยขวางจนวิ่งมาถึงจังหวัดนครนายกเนี่ยช่วงเที่ยงนะครับผมก็ถือว่าเป็นทริปชิลๆระยะทางจากบ้านไปที่จุดหมายปลายทางที่ FINN Camp เนี่ยครับมันประมาณ115โลนะครับก็ถือว่าใช้เวลาไม่นานวันนี้การเดินทางเลยไม่ค่อยรีบอะไรนะครับถือว่าเป็นทริปชิลๆอีกหนึ่งทริปนะครับสำหรับ2วัน1คืนกับ FINN Camp ที่จังหวัดสระบุรีนะครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่จังหวัดนครนายกแล้วนะครับเราก็มาแวะกินข้าวแล้วก็มาคาเฟ่ตรงนี้นิดนึงนะครับซึ่งที่พักที่เราจะไปกางเต็นท์วันนี้มันเริ่มเช็คอินจริงๆจังๆเนี่ยก็น่าจะหลังเที่ยงไปแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ประมาณเที่ยงจะบ่ายแล้วนะครับก็เดี๋ยวจากจุดนี้ไปที่ FINN Camp สระบุรีเนี่ยอีกประมาณสัก40กว่าโลก็ถึงแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าที่ FINN Camp จังหวัดสระบุรีเนี่ยลานกางเต็นท์จะเป็นยังไงซึ่งเหตุผลที่ผมไปที่เนี่ยเพราะว่าผมชอบชื่อมันนะก็ชื่อมันชื่อว่า FINN Camp นะครับก็เหมาะกับฟินไปดิแล้วก็ Yamaha Finn คันนี้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวจากนี้ครับเดินทางอีกแป๊บเดียวเองประมาณ40กว่าโลก็ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเดินทางไปพร้อมๆกันครับกับฟินไปดิครั้งนี้ครับกับ FINN Camp จังหวัดสระบุรีครับ ก็ดูจาก GPS นะครับอีกประมาณ38กิโลก็ใช้เวลาน่าจะไม่ถึงชั่วโมงแหละนะครับ FINN Camp ที่เราจะไปกันวันนี้เนี่ยมันจะอยู่ จังหวัดสระบุรีแต่ว่ามันจะเป็นสระบุรีที่ติดกับ นครนายกนั่นเองนะครับสำหรับทริปนี้ก็ถือว่าไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากนะครับ ปลายทางของเราเนี่ยไม่ไกลปกติทริปอื่นๆที่เราเดินทางไกลๆเนี่ย เราก็จะทำเวลานะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่ทริปที่เราไปก่อนหน้านี้มันจะไกลมากปกติแล้วการเดินทางของผมเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้เวลาแบบทั้งวันนะครับ ในการขี่ motorcycle เพื่อจะไปจุดหมายปลายทางแต่ละที่ครั้งนี้เรามาเปลี่ยนเที่ยวแบบที่ใกล้ๆอยู่บ้างนะครับสระบุรีก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดหมายของการเดินทางจากกรุงเทพที่หลายๆคนนิยมมานะครับการเดินทางไม่ไกลมากขับรถประมาณสัก2ชั่วโมงก็ถึงแล้วสระบุรีเส้นนครนายกเนี่ยจริงๆก็ ที่เที่ยวเยอะอยู่นะครับแต่สำหรับเส้นคลองตอนนี้นะครับใครที่จะออกเดินทางมานครนายกมาสระบุรีมาเส้นนี้ ช่วงเช้าเนี่ยต้องแนะนำว่าต้องออกเป็นเช้ามืดเลยนะเพราะว่าตอนนี้รถติดมากขณะผมออกมาสักประมาณ8โมงไม่เกิน9โมงเนี่ย ตั้งแต่ต้นคลองจนถึงคลอง6คลอง7รถติดตลอดทางเลยครับกว่าจะมาโล่งเนี่ยคลอง9ไปแล้วครับก็สำหรับสายเดินทางแบบเราก็ต้องปรับตัวครับ ใครไม่อยากเจอรถติดก็ต้องออกเช้าหน่อย ก็ตอนนี้มาอยู่ที่ FINN Camp แล้วนะครับที่จังหวัดสระบุรีนะครับจากจุดที่เราเปิดคลิปไปก็ขับรถจริงๆไม่ถึงชั่วโมงอ่ะเพราะว่าจากตรงนั้นเนี่ยน่าจะสักประมาณ30กว่าโลนะครับตอนนี้เนี่ยผมมาอยู่ที่ตรงลานกางเต็นท์แล้วของ FINN Camp นะครับซึ่งจริงๆก็ด้านบนเนี่ยมันจะเป็นลานหญ้านะครับจริงๆมันจะเป็นทางขึ้นไล่มาเลยนะก็จะมีลานหญ้าที่อยู่ตรงบริเวณชั้นล่างด้วยนะครับแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นลานหญ้าอีกลานหนึ่งด้านบนนะครับก็จุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดกางเต็นท์ที่เป็นลานหญ้าทั้งหมดซึ่งเอารถมาจอดไม่ได้นะครับแต่ว่าของผมเนี่ยมันจะเป็นลานที่อยู่เลยด้านหลังถัดไปเพราะว่าที่เลือกตรงนั้นเนี่ยคือเราจะเอา motorcycle ไปจอดนั่นเองนะครับขึ้นมาด้านบนเนี่ยก็จะต้องมาเช็คอินตรงนี้ก่อนซึ่งผมจองมาแล้วเพราะว่าที่นี่เขาจำกัดจำนวนคนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟแล้วก็จะมีร้านข้าวด้วยซึ่งร้านข้าวเนี่ยสั่งได้ถึง2 ทุ่มเลยนะครับผมมาถึงตรงนี้เนี่ยน่าจะยังไม่ถึงบ่าย 3แล้วก็มันค่อนข้างร้อนนะก็เลยเอารถ motorcycle ไปจอดรอไว้แล้วก็เต็นท์ยังไม่ได้กางนะครับตอนนี้เนี่ยมานั่งอยู่บริเวณใกล้ๆร้านกาแฟตรงนี้ซึ่งก็เป็นบริเวณชิลๆที่เขาจัดไว้ให้นะครับก็นั่งหลบแดดกันอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยประมาณน่าจะเกือบ4 โมงแล้วเดี๋ยวตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะลงไปกางเต็นท์แล้วครับก็จะพาไปดูว่าลานกางเต็นท์ที่อยู่เลยถัดลงไปที่ผมจะกางคืนนี้เป็นยังไงนะครับ จากตรงร้านกาแฟนะครับก็ต้องเดินลงมาประมาณ อีกประมาณ2ชั้น จนถึงด้านล่างก็จริงๆโซนด้านหลังเนี่ยมันก็จะเป็นโซนเขาเรียกว่าโซนลานหินนะครับซึ่งใครขับรถมาเนี่ยสามารถเอารถมาจอดแล้วก็มากางเต็นท์ด้านข้างตรงนี้ได้นะครับตรงนี้เนี่ยจุดเด่นก็คือจะเป็นมุมที่เป็นวิวภูเขาโล่งๆแล้วก็เป็นจุดที่เป็นจุดของพระอาทิตย์ตกด้วยนะครับพระอาทิตย์จะตกตรงบริเวณที่ผมจะกางเต็นท์นี่เลยนะครับแต่ว่าอาจจะมีข้อเสียนิดนึงก็คือห้องน้ำมันจะไกลนิดนึงห้องน้ำต้องเดินไปฝั่งนู้นเลยครับแล้วก็ ด้านบนที่เป็นร้านกาแฟกับร้านข้าวเนี่ยก็จะเดินขึ้นไปอีกประมาณ2ชั้นนั่นเองนะครับแต่ว่าตัวอาหารหรือว่าตัวข้าวเนี่ยเราสั่งเขาได้นะ inbox ไปบอกแล้วก็เดี๋ยวเขามาส่งที่เต็นท์ให้นะครับก็ตรงนี้ครับจะเป็นจุดที่ผมเลือกที่จะกางเต็นท์นะครับ แล้วก็วิวด้านหลังผมเนี่ยก็จะเป็นวิวภูเขาแล้วก็พระอาทิตย์เนี่ยจะตกตรงบริเวณด้านหน้าของเราเลยวันนี้นี่ดูไปแล้วเนี่ยฝุ่นยังเยอะอยู่นะที่เห็นคุ้งๆเนี่ย ไม่น่าใช่หมอกครับน่าจะเป็นฝุ่น ฝุ่นก็ยังค่อนข้างเยอะอยู่นี่ขนาดออกมาที่จังหวัดสระบุรีแล้วนะแต่ว่าจริงๆ ช่วงนี้ที่ผมมาเนี่ยจะเป็นช่วงกลางเดือนมีนานะครับกรุงเทพตอนนี้ฝุ่นก็ยังเยอะอยู่นะแล้วก็ ออกมาสระบุรีนครนายกฝุ่นก็ยังเยอะพอสมควรนะครับอากาศของช่วงนี้เนี่ยอากาศเริ่มร้อนแล้วก็อบอ้าวด้วยนะครับก็บริเวณที่ผมกางเต็นท์เนี่ยมันจะมีโต๊ะให้ด้วย เป็นโต๊ะไม้ยาวๆตรงนี้เลยใหญ่ๆ เราสามารถสั่งอาหารแล้วก็มานั่งกินตรงนี้ได้นะครับ แต่ส่วนของปลั๊กเนี่ยปลั๊กไฟอ่ะมันจะอยู่ถัดลงมาอีกนิดนึง จริงๆเขาจะมีปลั๊กไฟให้นะ มันจะถัดลงมาอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ก็จริงๆตรงนี้มันก็กางได้นะ แต่ว่าผมเลือกกางเต็นท์ตรงฝั่งนู้นเพราะว่ามันจะได้ใกล้โต๊ะที่กินข้าวได้ด้วยนะครับ อันนี้ปลั๊กไฟนี่เขาจะเดินมาให้ตรงนี้เลยนะครับก็โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้ ก็ใช้เวลากางเต็นท์นิดหนึ่ง ตอนนี้คือแดดเริ่มร่มหน่อยๆแล้วนะครับ เพราะว่าเมฆมันบัง แล้วก็รวมไปถึงฝุ่นเนี่ย ฝุ่นช่วยบังพระอาทิตย์ด้วย หลังจากกางเต็นท์แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเย็นแล้วครับของ FINN CAMP ที่จังหวัดสระบุรีครับ ก็ตอนนี้เป็นบรรยากาศช่วงเวลาประมาณ 5:30 นะครับ ก็พระอาทิตย์ตกทางหน้าเต็นท์เราพอดีนะครับ ด้านหลังก็อย่างที่เห็นครับ แต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกก็คือฝุ่นมันเยอะไปนิดนึงนะครับ แล้วก็บรรยากาศตอนนี้เนี่ยอากาศเริ่มเย็นขึ้นนะครับ แต่ไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่นะครับ ก็เลยจะถ่ายบรรยากาศช่วงเย็นให้ดูก่อน เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยถ้าตอนมืดไปแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่มีไฟนะครับ เพราะว่าดูแล้วจาก การที่เขาจ้ำไฟมาเนี่ยมันมีแต่ปลั๊กไฟ ในส่วนของไฟที่ให้ความสว่างเนี่ยผมเห็นจะมีแต่ตะเกียงน้ำมันที่อยู่ในขวดตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวกลางคืนเขาจะมาจุดหรือเปล่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวคิดว่าผมว่าจะขี่ motorcycle ออกไปเซเว่นเพราะว่าจุดที่เราพัก FINN CAMP เนี่ยด้านหน้าปากซอย ตรงนั้นมันก็จะติดถนนใหญ่ไม่ไกลมาก แล้วก็จะมีเซเว่นอะไรด้วยนะครับ เดี๋ยวกะว่าจะออกไปซื้อของจุกจิกตรงนั้นนะครับ ก็นี่คือบรรยากาศช่วงเย็นครับกับ FINN CAMP นะครับที่จังหวัดสระบุรี ก็สวัสดีตอนเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ ตอนนี้เวลาเนี่ยน่าจะประมาณ 8 โมงแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นพ้นเขาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อากาศเริ่มร้อนแล้ว เมื่อคืนเนี่ยต้องบอกว่าอากาศตั้งแต่ช่วงหัวค่ำเนี่ยอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวนะครับ นอนเนี่ยก็คือแบบมีเหงื่อออกเล็กน้อยเลยอะแต่ว่าช่วงดึกๆเนี่ยค่อยมีลมแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มนอนได้นิดนึงนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยทริปเนี้ย FINN CAMP เนี่ยคือจุดหมายหลักเลยนะครับ แล้วก็ไหนๆมาแล้วผมรู้สึกว่าเดี๋ยวเราขากลับเนี่ยเราจะผ่านจังหวัดนครนายกนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปแวะที่อ่างเก็บน้ำทรายทองนิดนึง ตรงนั้นเนี่ยก็จะมีบรรยากาศที่เป็นอ่างเก็บน้ำแล้วก็มันจะมีร้านกาแฟอยู่นะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าวันนี้เขาเปิดหรือเปล่า จริงๆคลิปเก่าๆผมเนี่ยจะมีอยู่คลิปหนึ่งที่เคยพาทัวร์อ่างเก็บน้ำที่จังหวัดนครนายกนะครับ ก็จะพาไปที่อ่างเก็บน้ำห้วยปือนะครับคลองโบสถ์แล้วก็อ่างเก็บน้ำทรายทองนี่แหละครับ เดี๋ยววันนี้ยังไงก่อนกลับเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปแวะที่อ่างเก็บน้ำทรายทองครับไปดูว่าบรรยากาศเป็นยังไง แล้วก็อาจจะหาที่ถ่ายรูปเล็กๆน้อยๆก่อนกลับกทมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเดินทางต่อไปพร้อม ๆ กันเลยครับผม ลืมบอกไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำที่อยู่โซนใกล้ๆลานหญ้านะครับ ห้องน้ำกว้างมาก ห้องน้ำใหญ่แล้วก็มีหลายห้อง ก็ดูจาก GPS จากจุดนี้ไปอ่างเก็บน้ำทรายทองเนี่ยประมาณ 40 โลนะครับ ก็จะเป็นทางผ่านที่เราจะไปกับทางเส้นนครนายกนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันต้องเลี้ยวเข้าไปลึกหน่อย อ่างเก็บน้ำทรายทองจะอยู่ด้านในเลย ถึงแล้วครับ อ่างเก็บน้ำทรายทอง โอ้วันนี้ร้านกาแฟไม่เปิดอ่ะ ปกติจะมีร้านกาแฟที่เป็นรถแบบมาจอดอยู่ตรงนี้นะครับ แต่วันนี้ไม่มา ส่วนใหญ่คนจะมาถ่ายรูปที่นี่กันเยอะเพราะว่าอ่างเก็บน้ำห้วยปือมันปิดแล้ว คือห้วยปือเนี่ยไปจอดรถได้แต่ว่าต้องเดินเข้าไปครับ ขับรถเข้ามาไม่ได้หลายคนก็เลยมาที่ทรายทองแทนครับเดี๋ยวเราจอดแถวนี้หาที่ถ่ายรูปดีกว่า นี่ก็เป็นบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำทรายทองนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่อยู่ในเขตจังหวัดนครนายกแล้ว ก็ห่างจากจุดที่เราพัก FINN CAMP เนี่ยก็ประมาณสัก 40 โลนะครับ ขับมาผ่านเส้นนครนายก จริง ๆ ที่นี่เนี่ยตรงนี้มันจะมีอ่างเก็บน้ำหลายที่นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำคลองโบสถ์หรือว่าอ่างเก็บน้ำห้วยปลือ แต่ว่าห้วยปลือเนี่ยจริง ๆ มันสวยมากเลยนะ แต่เขากั้นไม่ให้รถเข้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือถ้าใครที่จะไปเนี่ยจอดรถข้างล่าง แล้วก็ขึ้นไปข้างบนแล้วค่อยเดินเข้ามา แต่ถ้าเป็นที่ทรายทองเนี่ยเราสามารถขับรถขึ้นมาที่อ่างเก็บน้ำได้เลยนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็วันนี้ที่ผมขึ้นมาเนี่ยจริง ๆ มันจะมีร้านกาแฟ แต่ว่าวันนี้เขาไม่มาขายนะ โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าทริปนี้นะครับกับฟินไปดิ EP 16 ครั้งนี้ถือว่าเป็นทริปแบบว่าไม่ไกลมากนะครับ เส้นทางจากกรุงเทพมาสระบุรีตรงนี้ก็ประมาณ100กว่าโลนิดๆเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของใครหลาย ๆ คนที่คิดว่าเริ่มจะออกทริปเนี่ยผมมองว่าจังหวัดนครนายก หรือจังหวัดสระบุรีเนี่ยก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ เดินทางไม่ไกลมากค่าใช้จ่ายไม่เยอะนะครับ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานในการออกทริปนะครับผมก็สำหรับทริปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ใครที่รับชมมาถึงตรงนี้ยังไงก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามไม่ว่าจะเป็นทั้งแฟนเพจ Facebook นะครับแล้วก็ทาง YouTube SamakLens ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ